สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ สิบโมงเช้าเลิกงานแล้วนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ตรงนี้ที่เห็นเขาก็มาปลูกดอกไม้แล้วนะคะ ตัวเล็กๆ แต่มันทนหนาวได้ ตอนนี้หิมะก็ปกคลุม ทางเท้าค่ะ เดินกรอบแกรบกรอบแกรบ ตรงนี้เขาจะมาโรยเกลือ เกลือสำหรับโรยให้หิมะละลายนะคะ เดินจะได้ไม่ลื่น ส่วนที่ไม่โรยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีหิมะปกคลุม เขาจะโรยเฉพาะทางเดิน ป้องกันไม่ให้คนลื่น มันเป็นน้ำแข็งนะคะ อันตรายต้องค่อยๆเดินนะคะ แต่มันก็เวลาโปรยเกลือมันก็ช่วยได้อยู่ ตรงนี้ก็ถนนเดินไปตรงที่จอดรถ ตรงที่จอดรถเขาก็ไม่ได้โรยเกลือไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็ปล่อยแบบนี้ ส่วนข้างหน้านี่ก็เป็นสนามฟุตบอลค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ดูแล้วก็เป็นเหงาๆนะคะ เหงาๆเศร้าๆ คือมองไปทางไหนก็สีขาว ต้นไม้ก็มีแต่กิ่งเหมือนยืนต้นตาย ที่จริงมันก็ไม่ไม่ได้ตายหรอกค่ะ เดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิมันก็ผลิใบออกมา มีดอกมีอะไรสวยงาม ขับรถไปในหมู่บ้านก็ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ตอนนี้หิมะตกเราก็ช้าลงหน่อย สามสิบ สี่สิบ ก็ขับไปค่ะ ถึงบ้านดีกว่าไม่ถึง มันก็พอขับได้ค่ะ ไม่เป็นไร ต่างคันต่างคนต่างคันก็เขาก็ขับช้าๆระวังกัน เผื่อเบรกแล้วมันลื่นไถลใช่ไหมคะ เราก็ช้าๆดีกว่า ใครบอกว่าอยู่เมืองนอกสบายก็อย่างนี้แหละค่ะ อยู่เมืองไหนก็เหมือนกัน อยู่เมืองไทยก็ต้องทำงาน อยู่เมืองนอกก็ต้องทำงานเหมือนกัน มนุษย์เงินเดือนค่ะ มนุษย์เงินเดือนไม่ทำก็ไม่มีตังค์ ใครๆก็บอกว่าทำงานเมืองนอกเนี่ยได้ตังค์เยอะ มันก็ใช่นะคะ ถ้าไปแลกเป็นเงินบาท หรือเงินสกุลอื่น ยิ่งเงินสวิสฟรังก์ตอนนี้แข็งมากเลยค่ะ ถ้าไปแลกกับเงินไทยตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนตัวมากเลยไม่รู้เพราะอะไร ปกติหนึ่งฟรังก์ได้แลกได้ยี่สิบห้าหรือได้สามสิบประมาณนี้ค่ะ ช่วงช่วงแรกๆสามสิบ สามสิบห้าโอ้ยดีใจมากเลย ได้เยอะค่ะ ได้เยอะสำหรับคนเมืองนอกที่ส่งไปเมืองไทยนะคะ แต่ตอนนี้ค่าเงินบาทหนึ่งฟรังก์แลกได้สี่สิบเอ็ดโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนาะบ้านเรา แลกได้เยอะก็จริงค่ะ ถ้าเรามีเงินที่จะแลกกลับเมืองไทยนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเรามีรายได้ที่นี่เราก็กินอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกันนะคะ ค่าครองชีพแพงสุดๆเลยที่สวิต อยู่สวิตก็สั่งปุ๋ยคอกได้นะคะ นี่เลย สั่งคนที่บ้าน เอ่อ เอาไปให้ค่ะ คนที่ในหมู่บ้าน สามถุง หนึ่งร้อยบาท เอาไปใส่ต้นใต้ต้นมะขามเทศค่ะ สูตรฟาง ขี้วัว แล้วก็โดโลไมต์ นี่ก็สั่งเมื่อวานนะคะ ต้นไม้ต้นกันละ กัลปพฤกษ์ สิบต้นค่ะ คนขายแถมให้สองต้นก็เป็นสิบสอง ประดู่แดง สิบห้าต้น แล้วก็ต้นอินจันสูง ร้อยเซนติเมตร ต้นละห้าสิบบาท สี่ต้น คลิปที่ผ่านมาที่พูดเรื่องต้นไม้นะคะ คือปลูกป่าแต่มันจะเขียวๆใช่ไหมคะ มันไม่มีดอกไม้ก็เลยคิดอยากจะปลูกที่มีสีสันมั่ง เล็งที่ไว้แล้วค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ถ้าปลูกถ้าเป็นดอกนะ มองออกมามันก็จะสวยงามเลยค่ะ ต้องขอบคุณแม่และน้องชายค่ะ ที่จะช่วยดูแล ปลูกและดูแลให้ ความเห็นส่วนตัวก็คือปลูกหน้าแล้งจะดีนะคะ ถ้าเรามีน้ำรดค่ะ ถ้าปลูกหน้าฝน ฝนมันตกชุกนะคะ กลัวรากเน่า ก็อาจจะตายได้ ภาพจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ประดู่แดง กัลปพฤกษ์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ